สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจงังหวัดพิษณุโลกค่ะและความงามทางด้านในจะเป็นไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูก,กันเลยค่ะแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พระพุทธชินาราชทางด้านในนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อทูบเพียนนะคะเพื่อไหวพพ้พระประธานทางด้านนอกก่อนค่นคะ แต่น่าเียนายนะคะวันนี้แม่ไม่ได้มาด้วยแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามีแอปดีๆอย่าง e n z t Chat นะคะที่ทำให้การติดต่อสื่อสารง่ายเดี๋ยวเราไปวิดีโอคอหาแม่กันดีกว่าเห็นไหมล่ะคะไม่ว่าเราจะอยู่ห่างกันแค่ไหนนะคะแค่เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน e n z Chat นะคะทุกคนก็สามารถที่จะอยู่ใกล้กันได้ง่ายเลยค่ะ ก่อนจากกันไปอ,จจอย่าลืมกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Enso Chat กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามพวกเราทุกช่องทางด้วยนะคะ